สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆ ทุกๆท่าน fc.tp ทั่วโลก แล้วก็วันนี้พามาดูต้นมะม่วงนะคะ ติดลูกเยอะเลยขั้วนี้ก็ใหญ่มาก ที่จริงมันเป็นมะม่วงอะไรนะ พันธุ์ที่ลูกโตๆนะ นี่ยังเล็กอยู่นะเนี่ย ลูกขนาดนี้นะ ถือว่ายังเล็ก ลูกโตๆโตมากเลย ก็อยู่อันนี่แหละตรงหลังบ้านนะคะ ก็จะให้ท่านดูนะ บางวันบางทีก็อยากจะมาทำคลิปต้นมะม่วงเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ได้ทำสักทีก็เห็นมันตอนนี้ลูกมันเริ่มโตแล้วก็เลยมาส่องให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่แหละอยู่ตรงนี้แหละใกล้ๆบ้านนะคะ ใกล้ๆบ้าน ต้นมะม่วงต้นนี้ก็ปลูกได้ประมาณสัก3 ปียัง3 ปีเพิ่งได้3 ปีนะคะ ก็ถือว่าติดลูกตั้งแต่ปีแรกแล้ว ปีแรกที่ลูกมันเริ่มติด เพราะว่าต้นนิดเดียวเท่ากับกิ่งเล็กๆขนาดนี้แหละ เพราะว่าเราซื้อพันธุ์ซื้อที่เขาแต่งกิ่งแล้วเนาะแต่งคือเขาแต่งพันธุ์เขาเรียกยังไง เราซื้อเป็นต้นมาที่เขาเนี่ยแหละ ก็เลยติดลูกไว ติดลูกก็เอาไม้ค้ำไว้นะ ติดลูกได้สองลูกไม้ค้ำไว้ แล้วทีนี้ก็นี่ก็ค้ำนี่เห็นไหมค้ำตรง <laughs> ตรงนี้แหละตรงกิ่งนี้นะคะ ก็นี่ก็เดินรอบๆให้ดูนะคะ รอบๆให้ดูว่าต้นมะม่วง แต่มันก็มีที่มันช้ำๆแล้วก็เหมือนอะไรมาจิกมันหรือเปล่าทำให้ลูกมันร่วงเนาะลูกมันร่วงเยอะเหมือนกันนะ แต่ก็ถ้ามันร่วงลูกมันก็โต แต่ถ้าไม่ร่วง ลูกมันติดเยอะไปเยอะไปนี่ เฉพาะขั้วนี้นะ สุดยอด <laughs> ก็ได้เยอะทีเดียวนะคะ ก็ยังไงก็เข้ามาชมต้นมะม่วงด้วยนะคะ <laughs> ต้นมะม่วงก็ติดอยู่กับนี่แหละติดอยู่ด้วยสวนผักนะคะสวนผักกาดตรงนี้ ผักกาดก็ยังมีเหมือนเดิมนะเนี่ยผักกาดก็ยังมีเหมือนเดิม ยังตอนนี้ก็เริ่มแก่เริ่มแก่เพราะว่าผักกาดเราหว่านผักกาดพันธุ์ผักกาดเขียวปลีเนาะเขียวปลี มันจะออกขมนิดๆก็เอาไปดอง ไปทำผักไปทำส้มผักนี่แหละนะคะ ก็ยังเช้าเย็นก็มาเก็บกินเหมือนเดิมอยากกินอะไรก็เหมือนเดิมแต่ต้นนี้นะต้นใหม่ต้นนี้ยังกำลังจะเริ่มติดลูก แต่ไม่น่าจะมีนะเห็นลูกเดียวนิดเดียวต้นลูกไม่สมบูรณ์ด้วยนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ฝากเป็นกำลังใจเข้ามาชมคลิปให้ด้วย นี่ก็มาดูขั้วตรงนี้นะคะ จบที่ขั้วตรงนี้ก็แล้วกัน ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ